ไถฟีดโทรศัพท์แล้วเพลียฮะ
อะไรทำไมอ่ะ
ตามดูนายกคนใหม่อยู่
เอา
นอนน้อยเลย
ต้องมาปรุงนะ
ต้องบำรุงนะ ต้องทานรังนกสิ
ใช่สิ
เอ้ารังนกต้องBONBACKดิ
ใช่แล
ใช่ครับผม
เอา
้ว
มาแล้วครับ
คุณโอ๊ตภานุพงศ์สวัสดี
<laughs> ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทั้งสองท่านเลยครับ
ะ แหมคุณเกริ่นมาซะใจหายเลยแต่ว่าคุณผู้ชมใครที่ติดเรื่องกินรังนกนะอยากจะแนะนำจริงๆแล้ววัน
ใช่ครับพูดมา ครับ
ฮะ
นี้มีของใหม่มาเสนอ
ใช่
ใช่
ด้วย
ใช่
ครับกับรังนกBONBACKครับหลายท่านเคยเห็นหน้าผมแล้วก็จะจำได้แล้วครับว่ารังนก BONBACKแน่นอนแต่ว่าวันนี้ที่มาเนี่ยจะเป็นไซส์ที่หลายท่านรู้จักกันกับBONBACKเนี่ยก็เพราะไซส์นี้เลย
ค่ะ ค่ะ
คือจะเป็นไซส์ 42 ml แต่ว่าสูตรที่มาเนี่ยครับยังไม่เคยมีที่ไหนเลยเพราะว่าที่นี่จะเป็นสูตรไซลิทอลแล้วก็ผสมคอลลาเจนเข้าไปด้วย
อันนี้น่าสนใจมากๆคือ
ครับ
ใช่กล่องสีชมพูสวยใช่เลย
ข้อดีของBONBACKก็คือรังนกจากถ้ำธรรมชาติอันนี้เด็ดอยู่ละ
ครับ ใช่ใช่อันนี้คือจุดเด่นของเราก่อนรังนกจากถ้ำธรรมชาติครับโรงงานผลิตครับเป็นโรงงานผลิตอาหารเลยนะครับมีประสบการณ์มา40 กว่าปีแล้วนะครับและที่สำคัญคือราคาจากโรงงานมาเนี่ยโปรโมชั่นพิเศษแน่นอน
ค่ะ
กับรังนกBONBACKครับสูตรไซลิทอลครับผสมคอลลาเจน 42 ml นะซื้อ 3 กล่องแบบนี้กล่องละ 6 ขวดครับแถมไปเลยอีก 2 กล่องรวมทั้งหมดเป็น
โอ้
5 กล่องแล้ว 30 ขวดเนี่ย 1,350 บาทครับ
5 กล่อง
โอ้ยถาม
ใช่
เนี่ยนะ
จริง
คือ 5 กล่องนี้เลยธรรมดากล่องหนึ่งก็500 กว่าบาทนะครับสูตรคอลลาเจนแต่วันนี้เนี่ย มีทั้งหมด 5 กล่องตรงนี้ 30 ขวดตรงนี้ 1,350 บาทครับจัดส่งฟรีให้ทุกเซต
โอ้ เดี๋ยวนะลดไปนี่คือเกินครึ่งนะ
ส่งฟรีด้วย
เกินครึ่งครับ
เพราะถ้ารวมทั้งหมดมัน 3,000 ได้นะ
ใช่ใช่ครับตรงนี้มันเหลือ 1,350 บาทแล้วที่สำคัญคือ้ส่งฟรีตรงนี้แหละเพราะว่าน้ำหนักมันเกือบ10
โอ
กิโลครับ
ครับ
ถ้าเสียค่าส่งผู้บอกเลยว่า200กว่า
ใช่ ใช่ครับมี200 300แต่ตรงนี้เนี่ย 1,350 บาทจะส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางยังไงรีบโทรครับ02ครับ114
สุดยอด
3330ครับย้ำเบอร์โทรอีกครั้งครับ02 114 3330หรือว่า add ไลน์ก็ได้ครับไม่อยากรอสาย @shopmania อย่างนี้ครับ
ใครได้กินรับรองติดใจผู้บอกเลยนะอันนี้ไม่ได้อวยนะที่บ้านมีติดตู้เย็นตลอดคุณพ่อคุณแม่ชอบมาก
ครับ ครับ
ครับ
แล้วไม่ได้ดื่มเปล่าๆได้อย่างเดียวเพราะเนื้อเขาเยอะใช่ไหมไปปรับปรุงเป็นอย่างอื่นก็ได้
ใช่ ใช่ครับและด้วยความที่โรงงานเราผลิตอาหารครับดังนั้นเนี่ยมาตรฐานต้องมีครบครับอย. ฮาลาล HACCP ISO 22000 ครับที่เกี่ยวกับการผลิตอาหารโดยตรงนะครับแล้วก็โรงงานผลิตอาหารแบบนี้เราต้องเขาเรียกว่าใส่ใจในเรื่องคุณภาพแล้วก็การผลิตอยู่แล้วตั้งแต่ทำความสะอาดก็ใช้คนครับพี่ก๊อฟ
ค่ะ
โอ้สุดยอด
ในการทำความสะอาดขนก่อนเนี่ยแล้วบรรจุค่อยจะเป็นเครื่องจักรในการบรรจุจะได้สะอาดปลอดภัยนะครับ
ทันสมัยม
ครับผม
ใช่และนี่เราก็เป็นหม้อต้มแบบนี้แล้วเราฆ่าเชื้อด้วยความร้อนทำให้เก็บได้นานถึง2
าก
ปีนะสูตรตรงนี้
เอาจริงนะพูดถึงBONBACKอ่ะคือเราคุ้นชินมานาน
ค่ะ คุณ
ครับหลายท่านอาจจะเคยเห็น
แล้วว่าอยู่มานานแล้วอ่ะ
ใช
ใช่ค่รับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องบอกว่าทำให้เราออกมาหลายสูตรหลายไซส์ของเราเนี่ยแต่แน่นอนว่าคุณภาพครับฆ่าเชื้อด้วยความร้อนไม่มีแต่งสีไม่ใส่กลิ่นครับไม่ใช่วัตถุกันเสียดังนั้นเนี่ยเก็บได้2
เออ
ปีอย่างล็อตนี้ก็เก็บถึงได้2027สบายสบาย
แต่ต้องบอกว่าใครที่เอาไปไว้ที่บ้านนะไม่ถึง2
ครับ
ปีกินหมด
ครับ
บางที2 สัปดาห์ก็หมดแล้วโดยเฉพาะสูตรนี้น่าสนใจมากคุณโอ๊ตคือมันจุดเด่นยังไง
ใช่ใช่ ใช่นี่หน้าตาแบบนี้ผมให้ดู 42 ml นะครับไซส์นี้คือไซส์ยอดนิยมเลยใครเห็นBONBACKก็จะเห็นไซส์นี้แหละ
นี่
ค่ะ
นะครับและเนื้อข้างในครับนี่
เยอะมาก
คือเนื้อข้นเต็มขวดแบบนี้อยู่แล้วเดี๋ยวผมเทให้ดูเนื้อข้างใน
ใช่
ฟังเสียงหน่อย
ฮะ
นี่ชอบเสียงตอนเปิด
โอ้โห
ใช่ครับต้อง
มาก
โอ้โห
มีป๊อกแบบนี้ทุกขวดเพราะเราฆ่าเชื้อด้วยความร้อนครับนี่ผมให้ดูเนื้อข้างใน
ครับ
เนื้อเยอะมากเป็นรังนกที่กินแล้วดื่มไม่ได้นะคุณผู้ชม
นี่
ใช่ครับ
ต้องเคี้ยวด้วย
ต้องเคี้ยวด้วยอันนี้คือจุดเด่นของ
สุดยอดอ่ะ
BONBACK เลยครับคือและเนื้อข้างในที่เห็นเนี่ยจะเป็นเนื้อรังนกจากถ้ำธรรมชาติครับต้องบอกแบบนี้เพราะว่าธรรมดาใครทานรังนกจะทราบเขาจะมีรังนกบ้านรังนกถ้ำแต่ของเราเนี่ยจะเป็นรังนกจากถ้ำธรรมชาติแล้วจากประเทศไทยด้วยครับตรงนี้แหละ
ฮะ ครับ
ค่ะ
ที่สำคัญ
โอ้โห
ซึ่งหาได้น้อยแล้วนะและประโยชน์จะได้เยอะกว่า
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วต่างชาติเนี่ยเวลาจะซื้อรังนกถ้ำต้องมาในไทยนะ
ใช่ใช่
ค่ะ
ดังนั้นเจ้าของสัมปทานเนี่ยครับเขาก็จะขายยังต่างประเทศเพราะว่าได้ราคาดีกว่าว่าตรงๆดังนั้นคนไทยมีโอกาสได้ทานน้อยมาก
ครับ อ่า
นี่ไงคุณโอ๊ตนี่ไงเอาให้คุณผู้ชมดู
ๆใช่ใช่ใช่กล่องข้างหน้านี่แหละ กล่องข้างหน้านี้ทองทองอันนี้ครับเป็นรังนกเกรดสีทองนะปกติแล้วครับกล่องนี้ก็เกือบแสนแล้วนะครับมา
โอ้โ
นี
แบบนี้เพราะเรา
่
ห
ทำความสะอาดแล้วและนี่คือพร้อมใช้ได้เลยแต่ว่าตรงนี้เราใส่ขวดให้แล้วตรงนี้เลยครับเกรดเดียวกันเลยกับรังนก BONBACK ครับ42 ml นะครับซื้อ3แพ็คแถมไปอีก2แพ็ครวมทั้งหมดเป็น5แพ็ค30
ครับ
ขวดแบบนี้ได้เดือนหนึ่งเลยเต็มๆ 1,350 บาทครับย้ำอีกครั้งครับ
ฮะ
1,350 ได้ทั้งหมด30 ขวดแบบนี้ตกขวดหนึ่ง45 บาทเองครับ45 บาทที่ถูกกว่ากาแฟชานมข้างนอกตั้ง
ใช
คือคุณต้องซื้อวันนี้
่
ครับ
เพราะนี่โรงงานมาเอง
ใช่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 ครับอันนี้คือ
ถูกต้อง
เออ
โรงงานมาขายเองครับเป็นโรงงานผลิตกับผู้บริโภคโดยตรงเลยนะครับดังนั้นราคาพิเศษที่สุดจัดส่งฟรีให้ทุกเซตมีเก็บเงินปลายทางโทรเลยครับ02ครับ114
ครับ
3330ครับย้ำเบอร์โทรอีกครั้ง02 114 3330หรือว่า add ไลน์ก็ได้ครับ @shopmania แบบนี้ครับผม
วันนี้ราคาคุ้มมากจริงๆใครที่เป็นแบบสายสุขภาพนะชมพู่นะแนะนำเอาไปใส่น้ำเต้าหู้ไม่ต้องใส่น้ำตาลแล้วเอาเนี้ยใส่แทนความหวานอ่ะ
ครับ อืม ใช่ใช่ใช่ ใช่
อืม
อ๋อใช่ใช่แล้วต้องบอกว่าสูตรนี้มันเป็นสูตรไซลิทอลครับคือจะหวานไม่มากแต่มีรสชาติหวานนะต้อง
ดีมาก ค่ะ
ครับ
บอกแบบนี้แล้วก็เป็นน้ำตาลเทียมหรือว่าสารให้ความหวานแทนน้ำตาลดังนั้นเนี่ยคนหลีกเลี่ยงน้ำตาลคนดูแลสุขภาพหรือว่าคนไม่อยากทานน้ำตาลสูตรนี้ตอบโจทย์เลยเพราะว่าขวดหนึ่งเนี่ย5กิโลแคลอรี่เองพี่ชมพู่
โอ
ค่ะน้อยมาก
ดังนั้นเห้มือนข้าวเปล่าไม่ถึงช้อนหนึ่งเลยครับคือคนกำลังคุมแคลอยู่แบบนี้ทานได้เลยนะ
โอ้ ครับครับ
นะ
ครับแล้ว
โอ้นี่ดูโรงงานเขาแล้วเพลินเนอะ
มาตรฐานมาก
สะอาดสะอ้านอ่ะ
เพราะว่าคุณโอ๊ตเป็นรุ่นที่เท่าไหร่แล้วนะ
ครับ คือรุ่นที่3ครับ
รุ่นที่3 ของไก่
ครับ
อืม
ดำมหากิจ
ใช่ใช่ใช่ครับดังนั้นเนี่ยเราก็เลยต้องเขาเรียกว่าอยู่มา40กว่าปีอ่ะก็ต้องมีประสบการณ์ครับแล้วก็ต้องเป็นของจริงๆถึงจะ
ค่ะ
ครับ
อยู่ได้ครับเพราะว่าเราทำอาหารเนี่ยเรานอกจากผลิตขายในประเทศแล้วเราเป็นโรงงานรับจ้างผลิตครับเป็น OEM ครับแล้วก็มีส่งออกไปยังต่างประเทศดังนั้นเนี่ยมาตรฐานมันต้องครบไงไม่งั้นขายไม่ได้นะครับ
ค่ะ นี่คุณผู้ชม
ขอโปรอีกทีขอโปรอีกที
รังนก BONBACK 42 ml ไซส์ไซลิทอลแบบนี้ครับไซส์ที่หลายท่านรู้จักเลย
ครับ
42 ml นะครับตรงนี้ 3 กล่องข้างหน้านี้แถมไปอีก 2 กล่องรวมทั้งหมด5 กล่องครับ30 ขวด 1,350 บาทย้ำราคาอีกครั้ง 1,350 บาทไซส์ 42 ml นะครับ5 กล่องแบบนี้เลยคือทานได้ 30 ขวด 30 วันแบบนี้เลยครับ 1,350 บาทจะส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางโทรเลยครับ 02 ครับ 114 3330 ย้ำมาดูอีกครั้งครับ 02 114 3330 ครับหรือ add ไลน์ก็ได้ครับ @shopmania ครับผม
คุ้มนะคุ้มมาก
คุ้ม ตุนได้ตุนเพราะเขาผลิตใหม่ๆไม่ใช่ของจะหมดอายุแล้วมาทำราคานี้คุณผู้ชม
ครับ ใช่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 
คือวันหมดอายุอีกนานเลยนะแต่ว่าราคาเนี้ยไม่ได้แล้วนะ
ใช่ครับเก็บได้อีก2 ปีข้างหน้าเลยใช่
นี่ดูภาพตามเนี่ยคุณโอ๊ตนี่คือถ้ำธรรมชาติ
โอ้ อันนี้คือถ้ำของ
เนี่ยครับ
เนาะ
รังนกเหรอ
ตัวรังนกใช่ครับนี่ที่เห็นจุดๆนั่นคือรังนกนะครับ
อ๋อ
โอ้โห
นั่นคือรังนกที่เราไปเก็บซึ่งอันนี้คือเป็นตอนที่น้อยแล้วครับเพราะปกติจะเยอะกว่านี้นะเพราะว่ามันเป็นฤดูกาลในการเก็บครับปีนึงเก็บ
ครับ
ค่ะ
ได้2รอบ3รอบเนี่ยครับรังนกถ้ำจะเป็นแบบนี้เลยเขาจะเกาะผนังถ้ำแบบนี้แล้วก็ไม่ใช่คนจากโรงงานไปเก็บนะครับ
ฮะ
ค่ะ
คือผมไม่ได้เอาจ้างพนักงานไปเก็บต้องเป็นคนในชุมชนที่เขาเก็บรังนกเป็นครับไปปีนเพราะว่ามันไม่ใช่เดินไปสอยได้เลยอ่ะคุณ
ครับ อ่า
อืม
ชมพู่มันต้องปีน
ครับ
สูงมาก
ไม้ไผ่ขึ้นไปครับ
อืม
ซึ่งตรงนี้ต้องใช้มืออาชีพ แล้วก็ไม่ใช่คนนอกด้วยต้องเป็นคนที่เขาทำงานอยู่ในเขตอย่างนี้
ค่ะ
มีครอบครัวในการเก็บรังนกแบบนี้ครับผม
คุณภาพก็จะดีอย่างแน่นอน
รังนกถ้ำเขาก็จะได้ประโยชน์จากแร่ธาตุในถ้ำแบบนี้ครับที่ว่าเพิ่มขึ้นจากรังนกบ้านนะ
อ่า
ใช
ต้องบอกแบบนี้เนี่ยครับถึงราคาแพงกว่าครับแล้วก็สีที่เขาจะออกขาวๆเหลืองๆหน่อยอย่าง
่
ครับ
ที่ในกล่องข้างหน้าเนี่ยเราทำความสะอาดมาแล้วสีก็จะออกเหลืองๆแบบนี้
อืม ค่ะรีบโทรนะตอนนี้สายแน่นมากจะบอกว่าคุณโอ๊ตไม่ได้มาบ่อยๆนะแล้วราคา
ครับ ครับใช่ครับ
ครับ
นี้ก็ไม่ได้มีบ่อยๆ
ใช่
ใช่
ด้วย
ใช่อันนี้รู้สึกจะ
ใช่
นะคะ
มาครั้งที่2ครับกับ
ค่ะ
ใช่
เดือนนี้ไม่ได้มาเลยนี่ครั้งแรกเลยยังไงรีบโทรครับเพราะตอนนี้ของใหม่ทั้งหมดนะแล้วก็ผลิตไปขายไปดังนั้นเก็บได้2ปีครับไม่ต้องแช่ตู้เย็นกับรังนก BONBACK 42 ml ครับสูตรไซลิทอลผสมคอลลาเจนตรงนี้เนี่ยต้องย้ำนะว่าสูตรไซลิทอลคือคนไม่ชอบหวานมากคนไม่ทานหวานเนี่ยสูตรนี้ตอบโจทย์เลยเซตหนึ่งนะครับซื้อ3แพ็คแถมไปอีก2แพ็ครวมทั้งหมด5แพ็ค30ขวดแบบนี้ 1,350 บาทย้ำราคาอีกครั้งนะครับ 1,350 บาท30ขวดจัดส่งฟรีให้ทุกเซตโทรเลยครับ02ครับ114 3330ครับย้ำไปโทรอีกครั้งครับ02 114 3330ครับสั่งรังนก BONBACK แบบนี้ครับผม
บ้านเราเทศกาลเยอะคุณผู้ชมแล้วชมพู่ชอบมากสีแพ็กกงแพ็กเกจนะเวลาเอาไปฝากอวยพรผู้
ครับ
ใช่ใช่
หลักผู้ใหญ่นะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ใช่
คือดูหรูหรามากๆเลยคุณผู้ชม
ครับ
1,350 จาก 3,000 นะคุณผู้ชมลดเยอะมาก
ใช่ครับ ใช่เพราะคือโรงงานมาเอง
เฉลี่ยแล้วเหลือขวดละ40โอ้โห
45
45 บาท
ครับ ราคานี้แบบว่าซื้อทานง่ายใช่ครับแล้วยิ่งไซส์เดียวกันเนี่ยในท้องตลาดเนี่ยขวดหนึ่ง80-90แล้วครับแต่ตรงนี้เหลือ 45 บาทคือประหยัดไป
45ถูกมาก อืมอืม
30-50% เลยเพราะว่าโรงงานมาเองครับยังไงรีบโทรเข้ามาครับเพราะว่ามาอย่างนี้ไม่ได้มาบ่อยๆด้วยครับและสูตรนี้เนี่ยมีแค่ที่นี่ด้วยครับที่
ครับ
โอ้เหรอ
ออก ใช่ครับมีแค่ที่นี่
อ่ะย้ำอีกรอบนึงฮะ
กับรังนก BONBACK 42 ml ครับกล่องสีชมพูแบบนี้เลยครับสูตรไซลิทอลผสมคอลลาเจนนะครับทั้งหมด30 ขวดนะ5แพ็คตรงนี้เลย 1,350 บาทย้ำราคาอีกครั้ง 1,350 บาทครับได้ทั้งหมด30 ขวดนะจัดส่งฟรีทุกเซตครับโทรเลยครับ02 114 3330ครับสั่งรังนก BONBACK ครับผม
นะคะ
021143330 ซื้อ
1143330
ครับ
ฝากผู้หลักผู้ใหญ่ชมพู่
ใช่
จ๋า
ซื้อฝากผู้หลักผู้ใหญ่
โอ้ได้ อันนี้ยอมซื้อให้เพราะหนูเป็นแฟนคลับ BONBACK อยู่แล้วเดี๋ยว
เป็นผู้ใหญ่แล้ว
ขอบคุณพี่ขอบคุณล่วงหน้า
จัดไป ได้เลยค่ะ
ที่02
1143330 หรือว่า Line @shopmania นะค
ครับ
ขอบคุณ
ครับ
ะ
คุณโอ๊ตมากครับ
ผมครับยินดีมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณ
ขอบคุณคุณโอ๊ตมากๆค่ะ
ขอบคุณครับเดี๋ยวกลับมานะฮะ021143330โทรดิ
มากครับครับผม
เดี๋ยวโทรให้
เร็วๆ
ได้เดี๋ยวพัก